พี่แมวขึ้นแบบนี้นะครับพี่แมวหนึ่งสองสามโดดนิดนึงโอเคเอาขามาเกี่ยวข้างหน้าเกี่ยวข้างหน้าเกี่ยวข้างหน้าใช่อยู่แค่นี้ก่อน นะครับอยู่แค่นี้เดี๋ยวผมจะช่วย ประคองข้างหลังแล้วคราวนี้เราก็ยืดขึ้น แค่นี้ เสร็จแล้ว อ่า ไม่ต้องบิดนะอ่า โอเคงอเข่าผมจะงอเข่าแล้วมือมาจับกันคราวนี้พี่แมวแกะขาออกทีละข้าง อ่ะแกะแล้วผมก็ค่อยๆวาง โอเคไหมทุกคนคนข้างล่างไม่งอนะครับ อ่ะ หนึ่งสองสามฮึบเหยียบขึ้นไปฮึบฮึบฮึบเหยียดขาตรงพี่แมวของข้างหน้าของข้างหน้างอเข่าก่อนงอเข่านิดนึงก่อนงอเข่านิดนึงก่อนงอเข่าก่อนให้พี่แมว ยกตัวขึ้นก่อนแล้วค่อยยืดขาโอเคยืดขาครับยืดขาหายใจหายใจหายใจสบายสบายนิดเดียวนิดเดียวไปข้างหน้าเอาขาไปข้างหน้างอนิดนึงแล้วไปข้างหน้าไปข้างหลังมันหนักเบายังเบายัง อ่าถ้าไปข้างหลังนี้มันหนักเห็นไหมต้องดึงมาข้างหน้าดึงมาข้างหน้าโอเคหยุดห้า สี่ สาม สองหนึ่งอ่ะค่อยๆลงงอเข่างอเข่ามือจับงอเข่ามือจับวางวาง พี่แมว หนึ่งสองสามดันขึ้นฮึบ แขนตรงแขนตรงหนึ่งสองสามดันขึ้นฮึบยืดนั่นแหละถูกต้องยืดขาตรง อ่ะแค่นี้ก่อนแค่นี้ อ่ะแค่นี้ก่อนอ่ะถ้าไม่ไหวก็แค่นี้นะครับ ต้องงอนิดนึงผมถึงจะยกแขนขึ้นมาได้ มีคนมาอยู่ข้างหลังผมเลยผมกลัวหงายท้อง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไหวหรอกไม่ไหว
เข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกโอเคหนึ่งสองสามอึ๊บเกี่ยวขา ทิ้งน้ำหนักมาที่ข้อพับเลย เกี่ยวเกี่ยวขาเลยครับเกี่ยวขาเลยครับยืดตัวตรงๆครับยืดตัวครับเกี่ยวขาเลยครับดีครับยืดตัวตรงๆครับใช่พี่แมวอยู่ข้างหลังไม่ได้อยู่ข้างๆอ่ายืดตัวครับยืดตัวยืดตัวตรงเลยครับตรงเลยครับตรงเลยแค่นี้แค่นี้พี่แมวเซฟข้างหลังพอโอเค โอเคห้าสี่ สามสองหนึ่งอ่ะงอ มือมาแกะขาออกแกะขา อ่าใช่แค่นี้เอง อ่าหนึ่งสองสามเกี่ยวเลยเกี่ยวเกี่ยวขาโอเคกางขาไปกางยืดตัวตรงๆยืดตัวตรงๆพี่แมวอยู่ใกล้ๆพี่แมวอยู่ใกล้ๆพี่แมวอยู่ใกล้ๆเขาทรงตัวไม่ได้ไม่ต้องจับแต่อยู่ใกล้ๆพอ อ่า โอเคแกะขาแกะขา แค่นี้เอง
นี่ตรงเข่าตะขา
ตะเข็บตะเข็บอ่า มือจับยังไงไม่สอนแล้ว ตัวตรงๆจับเบาๆหนึ่งสองสามเหยียบขึ้นมาฮึบยืด ยืดตัวยืดตัว ยืดตัวอย่าหุบเข่ากางเข่า งอเข่าก่อนพี่นะพี่พี่นางงอเข่านิดนึงยกตัวขึ้น ยกตัวยืดตัวยืดยืดยกตัวขึ้น พนมมือจะยกแขนไปไหน
ตั้งตรงๆตั้งตรงๆเออนั่งตรงๆนั่นแหละนั่งเลยเลย
กางเข่ากางเออ
หันหน้านี้หน่อย วัน
พี่นางเอามือจับขาตัวเองเลย
พนมมือพนมมือพนมมือ
พนมกลางอก
อ่าหันหน้ามา
นั่นแหละ สบายสบายเราเรานั่งเฉยๆเราสบายกว่าเขาเยอะ
สวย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  อ้าวพอแล้วพอแล้วลงได้ลงได้
อ่ะตอนนี้ไม่งอเข่าเอามือจับกันก่อน
ลงเลย
แกะขาออกแกะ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  แกะออก
แกะขาไม่ออก
แต่ขึ้นไปงอก่อนนะให้เขาเกี่ยวขาก่อนนะแขนเหยียดแขนตรงแขนตรงทั้งคู่แขนตรงทั้งคู่หนึ่งสองสามฮึบ บอกไหวบอกไหว เกี่ยวเลยเกี่ยวเกี่ยวเออยืดตัวตรงๆยืดตัวตรงๆเออพี่แมวอยู่ใกล้ๆพี่แมวต้องอยู่ใกล้ๆ
อ่าอ่าอ่าหันหน้านิดนึงหันหน้านิดหน่อย
แต่ไม่ต้องจับไม่ต้องจับแต่อยู่ใกล้
อ่าอ่าค่อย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 จับมืออ่าลง
มือแกะขานะแกะขา ขาขา
อ่า
เกี่ยวด้วยนะหนึ่งสองสามเกี่ยว ถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าผมเลย ยืดตัว โอ้ ทำตัวสบายๆยิ่งเก่งผมยิ่งหนักพอขึ้นไปก็เกี่ยวขาแค่นั้นเอง เกี่ยวข้างหน้าข้างหน้า เออแค่นี้มันยากตรงไหนเนี่ย
อ่า
กางขา กางขากว้างๆ ยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆโอเคค่อยๆลง แกะขาออก เอ๊ ยืดตัวขึ้นเออกางขา
โอ้ยขนาดนี้เบาอ่ะ
สวัสดีค่ะ หันมาหันมายิ้มหวาน Mini heart I love you
แกะขาออกก่อนแกะขาออกก่อนอ่า